ถ้าเปรียบชีวิตคือการเดินทาง คงมีหลายครั้งที่เราต้องพบกับทางแยก บางครั้งเสี้ยววินาทีของการตัดสินใจเลือกอาจเปลี่ยนชีวิตเราทั้งชีวิต ถ้าคุณเลือกเดินหน้าแบบไม่เหลียวหลัง ชีวิตในอีกสิบปีข้างหน้าคงเป็นแบบหนึ่ง
ผู้พิพากษาหนุ่มที่กำลังจะได้แต่งงานกับลูกสาวรัฐมนตรี ว่าท่านเห็นของที่ผมส่งไปให้หรือยังครับ
แกต้องการอะไร
จะเอาสามล้าน
แต่ถ้าคุณลังเล และยูเทิร์นกลับมา
เสียใจด้วยนะครับ คนเจ็บเสียชีวิตแล้ว
ไอเนี่ยแหละ ที่เป็นคนขับรถชนพี่เจตตาย อุ๊ย ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
ก็บอกแล้วไงว่าเราไม่ได้เป็นคนชน
ก็พี่เราตายทั้งคนอ่ะ
หรือถ้าคุณตัดสินใจจอด เพื่อทำสิ่งที่ควรทำ
คนเจ็บพ้นขีดอันตรายแล้วครับ
ชีวิตคุณก็คงจะไม่เหมือนเดิม
พี่โต้งใช่ไหม ผมเจดคนที่พี่เคยช่วยชีวิตไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว
มันก็แค่คนเร็วๆคนนึง
พี่โต้ง
รู้งี้แม่งกูปล่อยให้รถคว่ำตายไปตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนก็ดี
คำถามคือ คุณจะรู้ได้ยังไงว่า ทางเลือกไหนคือคำตอบที่ถูกที่สุด
เรื่องมันก็จบไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอโต้ง
มันยังไม่จบหรอกฝน
หนูไม่อยากให้มันลืมว่ามันเป็นคนทำ
กูนี่แหละจะทำให้ชีวิตมึงชิบหายได้
โต้งไม่ได้ผิดอะไรเลย
อย่ามากล่าวหากันมั่วๆได้ป่ะ
ก็ทำจริงๆก็รับไปสิ
เฮ้ยนี่จะเล่นไปเลิกใช่ไหม